เรียกว่า speed หกจี แปดจี มาเต็มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นใหญ่ เป็นการฝึกซ้อมวอลเลย์บอล การเข้าแคมป์ทีมชาติไทยของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการแข่งขันรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ซีเกม VNL ชิงแชมป์โลก คัดโอลิมปิก อื่นๆอีกมากมาย วันนี้แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูการเซตการเข้าตีบอลตามสูตรต่างๆ ที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเผยคลิปมาสั้นๆนะครับแต่เป็นคลิปสั้นที่แบบว้าวมาก เพราะว่ายิงเร็วเหลือเกิน speed บอล หกจี แปดจี ยิ่งกว่า นะ เตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ที่เจ้าตัวเคยบอกว่า speed บอลของไทยเร็วกว่าญี่ปุ่น ต้องอาศัยความเข้าใจเป็นอย่างมาก ถ้าพลาดถ้ารวนก็คือไปเลย แต่ถ้าได้ก็คือปังมากๆนะครับ สุดยอดจริงๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง speed บอลอันนี้ไม่ได้เร่งความเร็วคลิปนะ นี่คือคลิปต้นฉบับเลยนะครับ เมืองไทยนี้เป็นเมืองผลิตตัวเซตจริงๆ สุดยอดมากๆทุกคนเอ้ย ยังไงก็รอติดตามผลงานของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยในรายการต่างๆนะครับ แอดมินตื่นเต้นรอรับชมไม่ไหวแล้ว โอเคนะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ